สองนับสามฮึบ นี่ท่าแรกนะคะท่าที่สองนะคะขอเป็นท่าบ้านแหลมท่าบ้านแหลมทำเลยค่ะ
เอว
นับสองนับสามฮึบ ต้องฮึบด้วยนะหนึ่งสองสามฮึบ ลูกค่ะหนึ่งสองสามฮึบ
โอเค
อีกรูปนะคะบ้านแหลมอยู่ในใจเอาส่วนเมื่อกี้ค่ะเอามาไว้ในใจที่ข้างซ้ายนะคะอกด้านซ้าย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยค่ะ
คณะดงเหล็กมีท่าไหมครับมีท่าไหมครับ มีท่ามีท่าไหม มีท่าไหมครับ หรือเป็นหรือกดไลค์เอาฮะหรือกดไลค์ไหมหรือยังไงดอกไม้บาน
เอาวิดีโอดุ๊กดิ๊กไหมเอาวิดีโอดุ๊กดิ๊ก
โอเคดอกไม้บาน โอเค ดอกไม้บานครับ
ดุ๊กดิ๊กเลยค่ะดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลยค่ะดุ๊กดิ๊กเลยค่ะ แม่แม่ไม่ดุ๊กดิ๊กเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ภาพนิ่งครับภาพวิดีโอดุกดิกเลยครับดุกดิกได้เลย <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ
ใครจะถ่ายรูปกับน้อง